ดักได้แล้ว
เปิดแลนหน้าอยู่
ดักได้แล้วกูดักได้แล้ว
เวทไว้เวทไว้มองโดดมาข้างดักมาโดดมา ไปตั้งด้านหลังกลุ่มมาเลย ไอเดียวเวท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 ทีดิแลนออกกูแลนเองตั้งเลยเวทขวา ต่อยไปมันเข้ามาก็ต่อยไปไหนอ่ะเดี๋ยวตั้งแค่นี้พอต่อยไปแต่แรงขวาเรื่อยๆตั้งซ้ายต่อยแต่แรงขวาออก ไหนหน้ากลุ่มของขวาใส่ให้หมดเลย
ตาย
ไหนสามในกลุ่มไหนสอง ดำไปแล้วดำเอาที่หลังนะขวาพี่
หน้าบ้านตรงสะพานอ่ะ
เอาแรงออกการเข้าแกนที่โบไปให้ขวาสุดเออขวามาเอาไปใส่ไปมองต่อยตัวใกล้กลุ่มอ่ะ เตะหน้าดินแล้วด้วย
ขวดแล้ว
ไอ้ตั้งแค่นี้พอแค่นี้พอพี่ขวาพี่อีกเนี่ยมึงเอานี่บังไว้ก็ได้เดินมาฝั่งเนี่ยเดินมา แต่เล่นหน้าบ้านเหรอไอ้สัตว์ไล่ไปไล่โบไป
ยืน
ไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวตั้งแค่ขวาพอแค่นี้พอฝั่งเดินเนี่ย เออต่อยไล่โบไปข้างบนอะโบขึ้นไป
หมุนหมุน
โอ้ยแม่งโบกูหลุดแมปเลยตัดอ้าวตัวกูไปไหนแล้วเนี่ย
วิ่งกลับเลย
ไม่กลับมาแล้วเดินซ้ายมาถอยซ้ายมา เอาแรมออกเรื่อยๆนะคุณแกนเข้าไปแกนกลับมาตั้งซ้ายเหมือนเดิมอยู่เราอ่ะไอ้บูไม้ยังวะ
มาแล้วมาแล้ว
ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีก
อยู่ด้วยกูดิจี้มองอยู่
เออถอยลงมาเรื่อย
วุ้น
เออไอเบียร์อยู่ว่าเบียร์ไม่ดิ
ดอนหน้าบ้านอยู่
โอ้ตาย
ดอน
เติมมาเลย เติมมาอยู่เติมมาอยู่ แลนแลนถึงก่อนดิ
เดินเดินมาเดินมา
ไปเติมเข้าไปเรื่อยด้วย
ตั้งข้างล่างมันตั้งข้างล่างมันข้างล่างมันยืนเลยยืนเลย
ต้อมเป็นแรงมาดิ
อยู่ไหนวะ
โอ้ยแม่ของมันแตกยับเลยขอโจ๊กเละเลยขอโจ๊กก็ยับเลย เดี๋ยวขึ้นไปด้านขวาบนอ่ะไหนอ่ะขึ้นไปขวาบนอะไรขวาบนออกโอ้ยตายเหี้ยเอ้ย
ให้
ของมันแตกเยอะมากเลยด้วย
ตัดแลนหน้ากลุ่ม
ขวาขวามา
ไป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 
เดินเดินขึ้นมาสองห้องเดินขึ้นมาสองห้องเดินขึ้นมาสองห้อง
มันตัดแรงหน่อยแรงไม่มี
ถอยหมดถอยหมด
เออ วันหนึ่งวันหนึ่ง
ตายนะ
เฮ้ยว่าดึงตีหินไปเลยดีกว่าชนะแล้วอย่างนี้หนึ่งอ่ะ
ไอ้เนี่ยอยากให้เห็นให้กูเห็นได้บ้างว่าของแตก
ไอ้ฝั่งไหนไปหินเลยเดินหินไปเลยวิ่งไปตีเลยหินอ่ะ ข้างในที่อย่างนี้น่ารำคาญ
เหลือครึ่ง
อีกแล้วเลยวะ
เหลือครึ่งชั่วโมงนะตกลง
ไม่แรงนะ ไม่แรงไม่แรง แรงไม่ออกไม่แรงแล้วไม่แรงไม่แรงไม่แรงแล้วแรงแล้ว เตะหน้าเห็นเปล่าตะกะลินอ่ะตะกะลินดาวร้ายอ่ะเอา
กด
มีเซฟตี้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 
แรงข้ามไปให้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่
ต่อยต่อยมันเออ ต่อยไปเลยข้างบนอ่ะต่อยไป
เคลียร์
ต่อยไปเออยืนไว้
เคลียร์เคลียร์
ต่อยไปมองข้างล่างต่อยข้างบนไปเรื่อยแต่แรงหน้าวาบอกดิ
เดี๋ยวไหนแม่ง
ดอนมันต้อง
เดียวดิต่อยไปเรื่อย
ต้องตายเหรอ
ใครโดนต่อยนะวะดอนอยู่หน้า
นาวามีแรงนะแรงนาวา
ไป
ตีนอนแทน
แรงใครวะออก
ตาย
ใครตายวะ
เข้าแล้วเข้าแล้วกดเลยบอล
เข้าแล้วเข้าแล้วโบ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  พับไหม
อย่าโอ้ยตัด
พับไหมตัดพับไหมเหี้ยหมาหมาแบะเหี้ยแบะ ต่อยมันต่อยต่อยเลย แบะไอ้เหี้ยแบะหมดดังบอกเลยนะแก
เกาะเหรอ
ไปต่อย
แจกตามแจกตามเลย
ขาดปั๊บหมด
แจกแจกแล้วแจกแล้ว
แรงไปแล้วครับไอ้สัตว์ครับหมดเหี้ยเฮ้ยแรงแล้วแรงแล้วแรงแล้วแรงเก่งเก่งได้อยู่ไหน
เออ
ตัดอยู่ตัดอยู่ไปกูได้อยู่ได้อยู่ต่อยไม่ได้โบขึ้นไปมองขึ้นไปต่อยมองเดินขึ้นไปต่อยแกเข้าไปเห็นดีโวหน้าดีโวมันก็แบบอยู่อ่ะที่อะไรน่ะ
ซัดดิซัดดิดีโว
ไม่ต้องตามไปนะ
ขึ้น
ไปสัตว์
รัวเลยเฮีย
ต่อยไปเลยเอาอะไรหน้าวะบอก
ซอรี่ซอรี่
ไหนหน้าวะเหลือกี่ตัววะดูดิเฮ้ยการวะทับเอาดิ
ไปนะ
มองออกก่อนนี่มองออกก่อนคนละหมัดที่ออกก่อนเลย
แล้ว
เตะตักกรินดาไลดีแล้วด้วยต่อยไปก่อนเดินล่างมาดิเดินมา
แดง
เดินมาวิ่งมาเอาเดินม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 าวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวเวทดิจะต่อยเลยต่อยต่อยเตะหน้าเตะหญิงเตะหญิงไอเอิร์ธเบลดิ
แลนชน
ต่อยให้ต่อยไปเรื่อยต่อยขวาไอ้วุ้นแถบซ้ายวุ้นต่อยขวาเตะล่างดีแล้วต่อยไปต่อยไปล่างต่อยไปไหนไหนหน้าไหนหน้าเล็กเล็กเล็กเลยหน้าเล็กเคมี
เพียงครั้งหนึ่ง
ต่อยไปข้างล่างอ่ะ
ไม่มีแรงนะ
เออตั้งเลยตั้งเลยต่อยดิในกลุ่มแกนกลุ่มเออแล้วต่อยดิต่อยทิ้งดิ
กูแกนกูแกน
ไอ้เตะในกลุ่มเตะในกลุ่มนึงคุณโดมต่อยให้หน่อยไปเบรกที่ต่อยดิ
วนวนวนออกมา
มันไม่มีดอน
ไอ้กดปั๊มดิฟังถอยซ้ายหินซ้ายหินซ้ายหินเดินซ้ายหิน
เฮ้ยมันอยู่วงในนะวงในนะ
ตั้งซ้ายหินเลย
เล็กสี่
เก็บเลยตั้งเก็บเลยเล็ก
นี่น่าจะ
ต่อยในกลุ่มต่อยในกลุ่ม
โมค้ำอยู่โมค้ำอยู่
ต่อยในกลุ่มมองในกลุ่มดูบอลอยู่ตัวนึงเอาดิอาร์สมายอ่ะนี่ได้อยู่ตะเบรกแล้วต่อยดิ
เฮ้ยอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง
เออตายไหนโบแล้วโบอยู่ไหนเดินมาเดินมาอยู่ไหนวะ
ที่ขวาล่าง
เดินขึ้นมาวิ่งขึ้นมาขึ้นมาข้างบนแต่ว่ารอดึงเลย3 2 1ไปซ้ายซ้ายบอลขึ้นมาซ้ายบอลต่อยดึงได้กดดึงเลยยืนสู้ไปเก็บในกลุ่มยืนต่อยในกลุ่มไหม
ดึงเลยป่ะ
ดึงดิดึงต่อยไปในกลุ่มอ่ะ
ไอ้เก๋า
เน้นในกลุ่มก่อนเน้นในกลุ่มก่อนไปเดินไปเดินรอถึงไปเดี๋ยวไล่ถึงกูลบเอง
กลับไปซ่อมเสื้อ
เดินขวาเดินขวาเดินขวาเดินทางขวาไล่วิ่งโบขึ้นไปเตะล่างเตะล่างตายตายตายตั้งขวาหินด้วยของใต้ในกลุ่มนี้เคลียร์ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่ม
ไอ้สกลินมันแดง
ด้านขวาด้านขวาเนี่ย
ตามมาเอา
เอาเก็บกูปิดแลนนะกูแกนหมดจังหวะดูให้หน่อยดิปิดแลนนะแกนลงมาแกนลงมาเฮ้ยมีพิซซ่าอยู่มีพิซซ่าอยู่หายหน่อย
เฮ้ย50
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องสนใจหินพิซซ่าในกลุ่มเห็นป่ะบางลิบาดิให้แล้วต่อยดิเบรกไม่อยู่ป่ะบางลิบจอมเวทด้านล่างด้านล่างหินเนี่ยบางปิดแลนด้วยมาตั้งด้านล่างเลยตั้งด้านล่างในกูเราอ่ะผมที่บางลิตาย
วีตายแล้ววีตายแล้ว
เกิดแลนเลยแกนทั้งหมดปิดแลนเลยเวทเวทซ้ายเวทด้านล่างด้านล่าง
มองที่หินน่ะ
ไปต่อยเลย
แลนให้แลนให้
ต่อยเลย
เอาแลนให้ต่อยต่อยตั้งด้านล่างหินอ่ะเราตั้งด้านล่างหินหมดเลยเกียร์หมดทั้งหมดเดี๋ยวรีบเก็บรีบเก็บแล้วในกลุ่มอ่ะ
เตะไม่ตัว
ไปขึ้นมาดิมันดิขึ้นมาขึ้นมาดิเดินขึ้นมาดิปากเวทด้านซ้ายเนี่ยเก็บให้หมดแล้ว
มาแล้ว
สบายใจ
นอนหน้าวะให้
เร็วเร็วต่อยให้หมดแล้วมองรีบเคลียร์หน่อยในหินน่ะ
โดนปลดว่ะ
เฮ้ยมึงแม่จะให้มันรีบหมดอัดกลุ่มดิอัดกลุ่มดิมองอัดกลุ่มทำบอลดิได้พี่ไอพีดิ
เชื่อไม่ได้ว่ะ
ตายเลยใส่พีทั่วเลยเก็บให้หมดมองในหินน่ะดำมาไว้ที่หลังไปดันออกบานมันบานมัน
ควายต่อยมือ
ไหนไปหน้าวับเลย
เก็บดิ
ไม่แลนไม่แลนไม่แลนยังไม่แลนยังไม่แลน น้องต่อยได้ต่อยเลยนะไปต่อยถ้าต่อยได้ไปต่อยเลย
หัวกิ้วมันอยู่
ไปเยอะดีไปฟังในล่างในล่างวิ่งมาล่างเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปเตะที่บอกไปตัดด้านขวาเลยที่เหลือเดินล่างมาวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาเดี๋ยวไปบนนี้ไหนไหนพีตัวนึงเอาก่อนไหนพีตัวนึง ฟังเดินซ้ายมาเอาขึ้นไปตัวหน้า
แค่นี้เองเวนโด
เตะนี่กูแกนในกลุ่มกูในกลุ่ม
มันแหลก
ไอ้มองปันปวดอะไรดีไทยเลยต่อต่อยไปตาแลตาแลหน้า
มันจะ
ดิมองมันปวด
เออยืนยืนนะต่อยไปตัวไหนแข็งเอาที่หลังนะต่อยในกลุ่มอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยยืนอย่าถอย
ไอเป็นดำเป็น
ต่อยในกลุ่ม
ไข่ดำอ่ะ
เอาดีได้พอดีแล้ว บังถอยไปดิฝั่งกูเดียวพอแค่นี้พอกลางบนเวทไปข้างล่างเอาแลนออกปิดแลนนะ เอาเก็บให้หมดไหนไปไหนไปหน้าวัดเลยไอเอิร์ธโดดเช็คหินเอิร์ธเช็ครอบในก่อนเช็ครอบในก่อน
โดนไม่เก็บไหนก่อนเนาะ
เมื่อกี้กูวิ่งไปขวาล่าง
เฮ้ยนี่ขวาเรียกว่าเพียงครั้งหนึ่ง
นี่ออก
ไอ้พอเธอไล่อยู่
มาเล่นแทนดิ
แล้ว
แล้วโบโบนะก็โบก็โบ แลนไม่แลนพับไปหนึ่งพับไปสอง
กูวิ่งไปหา
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยต่อยตัวหน้าเลยต่อยเดียวเลย
กูวิ่งหา
ตองมันด้วย
หาดิด้านขวามันยังเห็นดีโวไปอ่ะ
นิดมันหน่อย
มีมองตัวนึงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ขอบเป็นยังไม่ได้
ขวา
ขวาขวาแล้วขวาขวาขวา
เดินดิเดินไม่ได้เดินนะ
เอ้ยทำไมแดนไม่ได้วะ
ไปแล้วมั้งขอบไปแล้วไปดูดิหัวคิวเปล่า
แต่เช็คขวาดิเออเช็คขวาดิเอ้ยทำไมตรงนี้บั๊กวะทำไมกด มันกดข้าม
แม่งวิ่งไปเดโวผมคิวไอ้สัตว์เรียกคายิงเนี่ย
ดิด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 
ไอ้สัตว์ต่อยเมื่อกี้มองตายไปสามนี่กูช็อกเลยนะเมื่อกี้ ต่อยปุ๊บมองหายไปสามนี่
1 นาที
มันไม่แก่แล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้าแล้ว
เออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วคนใหม่คนซ้ำอีกทีนะครับ
เฮ้ยขวาล่างขวาล่าง
ตามไอ้เอิร์ธไปจับเอิร์ธไปจับตะแลนตะแลนเราตะแลน ฟังวิ่งวิ่งเดินล่างมาดิวิ่งล่างมาวิ่งลงมา นี่แค่นี้พอ
หัวกิ้วอยู่เนี่ย
แค่นี้พอเวทไปดิตัดเดี๋ยวกูเวทตัดตะแลนซ้ายให้เวทไปเดี๋ยว
หัวคิวชื่ออะไร
เพียงหน่อย
เวทไปเวทไปเดี๋ยวตะแลนให้เดี๋ยว
อยู่ตรงไหนหัวคิวอะ
เล็กอกเล็กอก
เวทเข้าไป
ไปขวาบนแล้ว
ต่อไปข้างล่าง
ใส่หมวกสีทอง
มองต่อยมองโดดเข้าไปต่อยในกลุ่มเลยมองโดดไปเล่นในกลุ่มมันเลยโดดเข้าไปเล่นในกลุ่มมันเลย
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
ตามเลยมองโดดไปไล่ต่อยในกลุ่มมันเลยไอ้วุ้นทางขวาวุ้นทางขวาเต็มเลยวุ้น
ไอ้มันเข้ามา
ปิดแลนนะ เฮ้ยมีวิสาอยู่นี่หว่า
ไปไหนแล้ววะ
ทางขวาเต็มเลย
มันอยู่ในกลุ่มนะมันอยู่ในกลุ่มนะ
ไปให้ขอบคุณทุกคนมากเล่น
จบแล้ววะ
พรุ่งนี้จะวอก็มาแล้วมาโดนตบด้วยกัน